เอ๊ะคุณพ่อคะคุณลุงคนนั้นเขากำลังเล่นดนตรีอะไรคะ เพราะจังเลย
อ๋อ เขาเล่นพิณเปี๊ยะไงล่ะลูก
โอ้โห หนูไม่เคยเห็นเลยค่ะคุณพ่อ ต้องเป็นเครื่องดนตรีที่หาชมได้ยากแน่ๆเลย
ใช่แล้วล่ะลูก พิณเปียะนี่เป็นเครื่องดนตรีที่เรียกว่าเป็นมรดกของแผ่นดินเลยก็ว่าได้นะลูก
เหมือนกลองปูจาไหมคะคุณพ่อ หนูเคยอ่านเจอในหนังสือนะคะ
ถูกแล้วล่ะลูก นอกจากนั้นที่ลำปางนี่ ยังมีเรื่องที่น่าสนใจอีกมากมาย มา เดี๋ยวพ่อจะเล่าให้ฟังต่อ เมื่อครั้งพระเจ้าสามฝั่งแกนเจ้าเมืองเชียงใหม่ ได้จัดขบวนช้างไปรับพระแก้วมรกตจากเชียงราย เพื่ออัญเชิญมาประดิษฐานยังนครเชียงใหม่ ครั้นถึงทางแยกเมืองนครลำปาง ช้างมงคล กลับวิ่งตื่นเตลิดเข้าไปในนครลำปาง ความอัศจรรย์ณครานั้น ยังเรืองจรัสอยู่ในห้วงจิตของผู้คนชาวลำปาง ช้างอัญเชิญองค์พระแก้วมรกต แข็งขืนไม่ไปไหน นอกจากวัดพระแก้วดอนเต้า ในที่สุดพระเจ้าสามฝั่งแกน ต้องยินยอมให้พระแก้วมรกต ประดิษฐานณวัดพระแก้วดอนเต้าจังหวัดลำปาง เป็นเวลาถึง32ปี นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 1979แสงมณีสีมรกต ทอทาบอาบฟ้าลำปาง ประกายแสงแห่งพระธรรม นำความสุขของทุกผู้ทุกคน ทุกชีวิตบนผืนแผ่นดินแห่งนี้ ล้วนมีพระพุทธธรรมคอยค้ำจุนจิตใจ มโนสำนึกอันยิ่งใหญ่ จึงต่างมุ่งถวายสักการะด้วยศรัทธาอันสูงสุด ตราบสมัยสืบสมัย จวบจนถึงปีพุทธศักราช 2011 พระแก้วมรกต จึงได้รับการอัญเชิญไปประดิษฐานยังเมืองเชียงใหม่ ต่อมาพระเจ้าชัยเชษฐาซึ่งเคยมาครองเมืองเชียงใหม่ กลับไปครองเมืองหลวงพระบาง จึงได้อัญเชิญพระแก้วมรกตไปยังหลวงพระบางด้วย จนกระทั่งเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ยกกองทัพไปตีหัวเมืองลาวจนถึงเวียงจันทร์ จึงอัญเชิญพระแก้วมรกตจากเวียงจันทร์ มาประดิษฐานที่กรุงธนบุรี เมื่อทรงสถาปนากรุงเทพขึ้นเป็นเมืองหลวง จึงได้อัญเชิญพระแก้วมรกต มาประดิษฐานยังวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของไทย ด้วยนาม พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ประเสริฐนักแล้วผองเราชาวลำปาง ที่ได้เกิดบนผืนแผ่นดินแห่งความยิ่งใหญ่ศักดิ์สิทธิ์ ที่ครั้งหนึ่ง เคยได้เป็นที่ประดิษฐานแห่งพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร พระคู่บ้านคู่เมือง คู่ผืนแผ่นดินแห่งความเป็นไทย ด้วยจิตศรัทธาประสาทะในปัญญาแห่งธรรม พุทธศาสนาได้รับการปลูกฝังจนอย่างรากฝังลึกลงบนผืนแผ่นดินแห่งนี้อย่างมั่นคง จากนั้น จึงได้เผยแผ่สู่แว่นแคว้นอื่นจนเป็นที่ยอมรับว่า ลำปางเป็นศูนย์กลางของพุทธศาสนาอันยิ่งใหญ่ จากตำนานสู่ตำนาน ล้วนบอกเล่าความศรัทธาในพุทธศาสนา ทุกอนูเนื้อแห่งแผ่นดินลำปางผนึกแน่นไปด้วยตำนาน และหลักฐานทางประวัติศาสตร์หลายชิ้น ได้จารึกถึงความยิ่งใหญ่ ในความเป็นเมืองพุทธของนครลำปาง ทั้งโบราณสถานโบราณวัตถุอันทรงคุณค่าทางศิลปะวัฒนธรรม โบราณคดีและประวัติศาสตร์ อาทิ วัดพระแก้วดอนเต้า วัดพระธาตุลำปางหลวง วัดเจดีย์ซาว วัดน้ำล้อม วัดประตูต้นผึ้ง วัดพระเจ้าทันใจ ประเพณีอันส่องสะท้อนถึงวิถีอันดีงามของชาวลำปาง ล้วนแล้วแต่ก่อเกิดจากจิตศรัทธาประสาทะในพระพุทธศาสนา อาทิ ประเพณีบวชลูกแก้ว ประเพณีปอยหลวง ประเพณีไหว้พระธาตุพระแก้วดอนเต้า ประเพณีตานก๋วยสลาก อีกทั้งประเพณีแห่สลุงหลวง และหลักฐานอันเป็นรูปธรรมที่ปรากฏชัดยิ่ง ดุจดังสัญลักษณ์แห่งเมืองพุทธอันยิ่งใหญ่ นั่นคือ รูปไก่ขาวยืนบนซุ้มมณฑปประตูโขงอันงามวิจิตรแห่งวัดพระธาตุลำปางหลวง ลำปางจึงเป็นดั่งเมืองศูนย์กลางของพระพุทธศาสนา สืบสายแสงแห่งความดีงามจากความศรัทธา ถ่ายทอดส่งต่อจนเกิดกลายเป็นราชอาณาจักรอันสว่างเรืองด้วยศิลปะวัฒนธรรมประเพณี สืบความวิวัฒน์ของแผ่นดินไปตราบนานเท่านาน